สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมก็มา คุยนะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้กับพี่ๆน้องๆนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมสามารถคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็แนะนำแล้วก็สอนผมได้นะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับผมก็มาพูดถึงเรื่อง น้องหมานะครับผมเกิดอารมณ์เร้านะครับผมเกิดอารมณ์เร้าต่อกันนะฮะ ก็มีตัวหนึ่งนะครับผม ก็ ชวนนะครับผม ชักชวนนะครับผมแล้วก็มีตัวอื่นๆนะครับผมไม่พอใจนะครับผมทำให้ มีเกิดอาการนะครับผมเร้าใส่กันนะครับผมก็คือการไม่ยอมกัน นะครับ ก็ ทุกตัวนะครับผมทุกตัวนะครับผมตั้งแต่ฮันนี่นะครับผมซันเดย์แล้วก็กำไลแล้วก็กันเนอร์แล้วก็คัพเค้กนะครับผม ตัวที่เร้านะครับผมก็คือเปลี่ยนไปไม่ได้เลยก็คือตัวที่มาใหม่นะครับผมตัวที่มาใหม่นะครับผมอยากคุยนะครับผมอยากคุยอยากถามพี่นะครับผมอยากสงสัยนะครับผมก็เลยเห่า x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  ไป พอเห่าเล็กๆน้อยๆไปพวกพี่ๆนะครับผมพวกพี่ๆทุกตัวนะครับผมไม่ยอมนะครับผมประมาณว่าเฮ้ย อะไรของมึงวะ ทำไมวะ มึงมีปัญหาอะไรวะอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยเกิดอารมณ์การโต้เถียงกันนะครับผมโดยการเห่านะครับผมจากเห่าแค่2ตัวนะครับผมก็เป็น3ตัวแล้วก็4ตัวนะครับผมก็อันนี้ครับเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับเพิ่งให้ข้าวเสร็จนะครับผมตัวนี้ชื่อคำแพงนะครับผมตัวนี้ที่ก่อปัญหานะครับผมเมื่อวานนะครับผมก็ได้ปราบแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเค้กนะครับผมก็เนี่ยครับผมเพิ่งให้ข้าวเสร็จเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็คิงการเนอร์นะครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับของคอกนะครับผมพ่อพันธุ์หลักของคอกนะครับ แล้วก็ กำไลนะครับผมตัวนี้หัวโจกเลยนะฮะ หัวโจกนี่คือตัวที่ตอบโต้นะครับผมตัวที่ตอบโต้กับคำแพงนะครับผมตัวที่ตอบโต้กับคำแพงนะครับ ก็เดี๋ยวยังไม่เก็บจานนะครับผมอันนี้พัดลม แล้วก็ซันเดย์นะครับผมตัวที่2นะครับผมที่ เห่าโต้ตอบนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับผมทำให้ เกิดการเห่าต่อๆกันนะครับผม นี่ตัวนี้ ฮันนี่นะครับผมฮันนี่ ครับผม หมดทุกตัวนะครับผมกินข้าวหมดทุกตัวเดี๋ยวผมก็เก็บจานแล้วครับผม เนี่ยนะครับผมก็ วิธีการแก้นะครับผมวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับผมก็ หาต้นเหตุนะครับผมหาสาเหตุที่ทำให้เกิดการเร้านะครับผมเกิดการเร้าทำไม ตัว นี้ทำไมมันถึงเห่า แล้วก็ทำไมมันถึง มีอารมณ์ที่อยากจะเห่า เมื่อวานผมก็ได้นั่งคิดนะครับผมว่าก่อนหน้านี้ทำไมมันถึง ไม่เห่านะครับผมก็ สุดท้ายนะครับก็สิ่งที่เจอนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมยังไม่ทำประตูนะครับผมก็เจอคนนะครับผมเจอคนที่เดินข้างนอกนะครับผมเจอคนที่เดินข้างนอกนะครับผมก็ทำให้ไอ้ตัวเล็กเนี่ยครับผม สงสัยนะผมแล้วก็เห่า พอเห่าปุ๊บ พวกพี่ๆที่อยู่ก่อนนะครับผมก็เกิดอารมณ์นะครับผม ก็เกิดอารมณ์กับคำถามว่าเฮ้ยมึงเห่าทำไมวะ มึงมีปัญหาอะไรวะมึงพูดอะไรวะอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยมีการโต้ตอบกันนะครับผม ก็วิธีแก้นะผมก็หาต้นเหตุนะผมหาสาเหตุนะผมทำไมถึง มันเกิดอารมณ์เร้าทำไมมันถึงอยู่ๆมันถึงเห่านะครับ ประมาณนี้นะผมก็การแก้ไขนะครับผมก็ เอาผ้าปิดไปก่อนนะครับผมเอาผ้าปิดไปก่อนไม่ให้มันเห็นอะไรนะครับผมพอมันไม่เห็นอะไรนะครับผมมันก็ ไม่มีการเห่านะครับมันก็ไม่มีการเห่านะครับ ตัวนี้มิโกะนะฮะมิโกะกินยังไม่หมดเลยมิโกะนะครับผม มิโกะนะครับ มิโกะนะครับ มิโกะนี่ก็จะเป็นสูตรอาหารเม็ดนะครับผมสูตรลูกนะครับผมโปรตีน 32% นะครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับผมน่าจะหมดแล้วเหลือนิดนึงหรือเปล่า เหลือนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็คือเบบี้นะครับเบบี้นะครับผมเด็กสุราษฎร์นะครับอันแหน่อันแหน่เด็กสุราษฎร์นะครับ ไอ้ไม่เอา เนี่ยเด็กสุราษฎร์นะครับผม ก็ ข้อก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็ รอปรับปรุงนะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับผมทำร่องน้ำร่องอะไรนะครับผมก่อฉาบไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมไม่มีอะไรนะครับผมก็มาแชร์นะครับผมแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผมที่เกิดเหตุการณ์นะครับผมเมื่อที่เกิดเหตุการณ์นะครับผมพอดีน้อง โทรไปบอกนะครับผมโทรไปบอกว่า หมามันเห่ากันนะครับผม มีบางตัวนะครับผมตัวหนึ่งที่ไม่ยอมเลยนะครับไม่ยอมเลยคือกัดกรงนะฮะ กัดกรงก็คือตัวนี้นะฮะ ไอเดนะไอเดเนี่ยครับผมซันเดย์นะครับตัวนี้พยายามนะครับผมก็คือแบบเถียงแล้วเถียงไม่ได้แล้วกูจะกัดอย่างเดียวเลย กูจะกัดอย่างเดียวเลย อารมณ์ครับผมอารมณ์มาครับอารมณ์เล้านะครับผมในการโต้ตอบนะครับผมสูง นะฮะ สูงนะฮะ โอเคครับสำหรับ EP นี้นะผมใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมฝากช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝาก กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้แชร์ประสบการณ์นะครับผมแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม ต่อไปด้วยนะครับผมใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมในการเลี้ยงก็มาแชร์นะก็แบ่งปันกันไปนะครับผมแล้วก็สามารถ แนะนำแล้วก็สอนผมได้นะครับผมกับสิ่งที่ผมไม่เคยเจอนะครับผมก็มาแชร์กันไปนะครับผม ก็สำหรับ EP นี้นะผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ผมแล้วก็เด็กๆนะครับผมทั้ง 6-7 ตัวนะครับผมก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมดูแลน้องหมาด้วยนะครับผม อากาศร้อนนะครับผมดูแลเรื่องน้ำเรื่องการกินให้ดีนะครับผมเรื่อง อาหารนะครับผมต้องสะอาดนะครับผมใหม่แล้วก็สดทุกวันนะครับ ไม่ควรให้อาหารที่มันค้างนะครับผมเดี๋ยวน้องหมานะครับของเราจะป่วยได้นะฮะ สำหรับ EP นี้เดี๋ยวผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ